สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่เว็บไซต์ ttvone.com นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนในหัวข้อของการส่งข้อมูลผ่าน form ไปยัง Server script อย่าง PHP แล้วก็การส่งข้อมูลผ่าน form ไปยัง Client script อย่าง JavaScript นะครับผม ซึ่งภาษา 2 ตัวนี้ก็จะเป็นการรับข้อมูลจาก form แตกต่างกันนะครับผม ซึ่ง PHP ก็จะรับข้อมูลผ่าน form อีกแบบหนึ่ง JavaScript ก็จะรับข้อมูลผ่าน form อีกแบบหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะอธิบายถึงความแตกต่างของ2สคริปต์นี้ด้วยว่ามันแตกต่างอย่างไรนะครับผม เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมก็ไปที่โปรเจกต์นะครับผม ผมมีโปรเจกต์ผมก็ run ขึ้นมาก่อนเลย ก็ localhost port 9000นะครับผมก็จะ run โปรเจกต์ขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราก็กลับไปที่โค้ดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราจะรับข้อมูลผ่าน form นะครับผมเราก็ต้องสร้าง form ขึ้นมาก่อน ผมก็ form นะครับจากนั้นก็จะมี input 1 ตัวก็คือมี text box 1 ตัวนะครับในนี้ก็จะคือสมมติ text box ผมตั้งชื่อว่า first name ครับผมแล้วก็ไปที่หน้าโค้ดครับผมก็จะได้ input มา 1 ตัวนะครับผมตัวนี้ทีนี้เรามี input แล้วเราก็ต้องมีปุ่มเพื่อส่งข้อมูลใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นปุ่มขึ้นมาส่งข้อมูลนะครับผมจากนั้นเราก็กำหนดให้มันหน่อยเป็น submit นะครับผมจากนั้นก็ไปอีกครั้งหนึ่งไป refresh เราก็จะได้ค่าข้อมูลออกมานะครับผมทีนี้เราจะทำการทดสอบโดยการพิมพ์คำว่า hello นะครับผมแล้วกดส่งข้อมูลไปครับผมพอส่งข้อมูลไปปุ๊บแล้วก็ให้มันแสดงข้างล่างว่า hello นะครับผมก่อนอื่นเราจะสาธิตการรับข้อมูลผ่าน PHP ก่อนนะครับผมก็คือเราจะสาธิตโดยการรับข้อมูลผ่าน PHP แล้วก็แสดงข้อมูลจาก PHP ก่อนนะครับผมก่อนอื่นเราจะรับข้อมูลผ่าน PHP ได้เราก็ต้องกำหนด method ให้กับ form ก่อนนะครับผมเรากำหนด method เป็น post นะครับผมในที่นี้ผมขอเลือกเป็น post จากนั้นเราก็จะให้แสดงข้อมูลข้างล่างนะครับผมก็คือพิมพ์ hello ตรงนี้ส่งข้อมูลก็ให้แสดงคำว่า hello ข้างล่างนะครับเราก็ต้องเอาไว้ด้านล่าง form ใช่ไหมครับผมก็เปิดแท็ก PHP ขึ้นมาครับจากนั้นแล้วก็ echo ออกมาซึ่ง echo เราจะ echo ตัวไหน เราก็จะ echo ดูที่ form ก่อนนะครับ ก็คือ form ของเราประกาศ method เป็น post ก็แสดงว่าเราต้อง echo ตัวแปรก็คือ $_post นะครับผม form ประกาศเป็น post เราก็ต้องรับค่าข้อมูลเป็น post ก็คือ $_ post แล้วก็ก้ามปูนะครับใส่ single quote ขึ้นมา แล้วก็ข้างใน single quote จะใส่อะไรเข้าไปเราก็ไปดูใน form นะครับผมก็คือดูใน form ใน form ก็จะมี tag text box นะครับผม input type text box อยู่ 1 ตัวก็คือตัวนี้ซึ่งมี name ว่า first name นะครับผมเราก็จะ first name นะครับมาใส่ ก็คือเราจะแสดงข้อมูลของ text box ตัวนี้ เราก็ต้องอ้างชื่อของนี้มาใส่ในนี้ ซึ่งเป็น post ก็เพราะว่าเราประกาศ method เป็น post นะครับทีนี้เราลองไปที่โค้ดแล้วก็ refresh ดูก็แสดงว่า error นะครับผมทำไมถึง error ก็เพราะว่ามันมีการ undefined first name ก็เพราะว่า name first name เนี่ยยังไม่มีมาเลย มันไม่รู้จักว่า first name คืออะไร ก็เพราะว่าเรายังไม่มีการส่งข้อมูลคือไม่มีการคลิกส่งข้อมูลมา มันก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเอา first name มาแสดงได้ยังไงนะครับผมซึ่งถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาเราก็ต้องทำการเช็คก่อนนะครับผมก็คือ if ขึ้นมาก่อนเราก็เช็คโดยฟังก์ชันที่ใช้ในการเช็คก็คือ isset นะครับผมเป็นการเช็คว่ามีการส่งข้อมูลตัวแปรมาไหม ตัวแปร first name นี่มาหรือเปล่า เราก็ก๊อปแล้วไปวางข้างในเลยครับผมทีนี้ถ้าเกิดมันมีการส่งข้อมูลมาก็มันก็จะเข้าเงื่อนไขข้างในนะครับผมแล้วก็ส่งข้อมูลประกาศขึ้นมา isset แล้วก็ใส่เข้าไปว่ามีการประกาศตัวแปร first name มาไหม ถ้าเกิดมีการประกาศตัวแปร first name มาก็ให้ echo ออกไปนะครับผม ทีนี้เราลองไปที่โค้ดไปที่หน้านะครับ แล้วก็ refresh อีกครั้งหนึ่งก็แสดงว่าใช้ได้นะครับผม จากนั้นเราก็ลองดูครับผม hello นะครับผมแล้วก็ลองส่งข้อมูลดู ก็ปรากฏว่าส่งได้นะครับผมก็แสดงคำว่า hello มาก็ครับผมก็เป็นการรับข้อมูลผ่าน PHP นะครับผมผ่านไปต่อมาเราก็มารับข้อมูลผ่าน JavaScript นะครับผมซึ่งการรับข้อมูลผ่าน JavaScript ก็จะซับซ้อนสักหน่อยนะครับผมก็มาลองทำตามดูครับผมก่อนอื่นผมขอคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ PHP ไว้ก่อนนะครับผมก็ขอคอมเมนต์ PHP ไว้ก่อนทีนี้ไปลองดูนี่ลอง refresh ดูใหม่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทีนี้เราก็จะทำการรับข้อมูล JavaScript นะครับทีนี้เราจะรับอย่างไร เราก็เหมือนกันครับผมใน PHP ตัวนี้เรามีการประกาศก็คือเปิดแท็ก PHP นะครับผม JavaScript ก็เหมือนกันก็จะมีการใช้แท็ก PHP script นะครับจากนั้นเราก็ต้องสร้างฟังก์ชันนะครับผม show ครับผม data นะครับผมเราก็ประกาศสร้างฟังก์ชันไว้ก่อนเลยทีนี้เราจะแสดงเรามาดูตรงนี้คือเราต้องการพิมพ์คำว่า hello ก็คือส่งกดปุ่มเข้าไปก็แสดงคำว่า hello ด้านล่างนะครับผม ซึ่งเราแสดง PHP คือแสดงได้เลยแต่ JavaScript เราก็จะต้องใช้วิธีการแสดงคือเราต้องมีแท็กนะครับผมแท็กหนึ่งผมว่าผมใช้แท็ก div แล้วกันครับผม ซึ่งแท็ก div เราก็ต้องกำหนด ID ให้มันเพราะ JavaScript จะอ่าน ID นะผมอ่าน ID อ่าน tag อ่าน class นะครับผมทีนี้เราก็เป็น show text ก็ได้ครับผม ID ตั้งชื่อว่า show text นะครับผมทีนี้เราจะรับค่า จาก form แล้วก็เอามาใส่ใน id ที่เป็น text นะครับผมหลักการของ JavaScript ก็จะประมาณนี้ วิธีการรับค่าเราก็ต้อง รับค่าจาก form นะครับ วิธีการรับค่าจาก form เราก็ต้องทำการกำหนด name นะครับผม ผมจะสอนแบบ basic นะครับผมกำหนด name ให้กับ ตัวนี้นะครับ name ให้กับ form แล้วก็เป็น my form ครับผม my form อย่างนี้นะครับ จากนั้น เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแล้วเราจะเอาฟังก์ชันไปใช้งานนะ เราก็จะมาเช็คดูถ้าเกิดมีการ กดปุ่มส่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการกดปุ่มส่งข้อมูลตรงนี้ ก็ให้มัน แสดงข้อมูล ใส่ใน id showtext นะครับผม เราก็จะใช้ ฟังก์ชันที่มีมาก็คือ on submit นะครับผม on submit นะครับ on submit ทีนี้เราก็ใส่ฟังก์ชัน show data นี้เข้าไปนะครับ เข้าไปในนี้ ก็จะเป็นการใช้งานฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามีการใช้งานฟังก์ชันได้จริงๆ เราก็ลอง alert ขึ้นมาดูก่อนครับ สมมติเป็น alert คำว่า 555 ดูนะครับ ทีนี้เราก็ลองไปตรงนี้ดูนะครับ ลองกดส่งข้อมูลดู ก็จะมีให้แล้ว 555 มานะครับผม ทีนี้ ก็แสดงว่าฟังก์ชันนี้มีการใช้งานได้นะครับ จากนั้น เราก็จะให้มันเอาตัวแปรตัวนี้ครับผม ก็คือเราจะให้ตัวนี้มาใส่ ใน show text นะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้อง เรียกใช้ id show text ก่อนนะครับผม วิธีการเรียกใช้ก็คือ copy ตัวนี้มาเลยแล้วก็พิมพ์คำว่า document นะครับผม get element by id นะครับ ก็คือเราจะใช้ id ก็ใส่ show text เข้าไปตรงนี้ dot inner นะครับผม html เท่ากับนะครับผม เท่ากับตัวไหนก็คือ ไอตัวที่เท่ากับตัวนี้ก็คือ text box ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเราก็จะเอามาวิธีการเอามาเราต้อง เรียกจากแม่นะครับคือจาก form มาหาลูกนะครับผมก็คือ my form นะครับผม dot นะก็คือตัวนี้ first name ก็คือ copy มา dot first name ก็จะได้ ตัวนี้มาแล้วก็คือชื่อ form แล้วก็ชื่อ input ที่เราต้องการหาแล้วก็ dot อีกครั้งนึงครับ dot value ก็คือ value ของมันนะครับผม ทีนี้ เราก็ลองดูใหม่นะครับผมว่ามัน จะเป็นอย่างไรผมขออธิบายนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดเรามีการใช้ JavaScript เราต้องมีการ return false นะครับผม return ออกมาด้วย ทำไมถึงต้องมีการ return นะผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทีนี้เราลองไป refresh ดู ตอนนี้มันก็จะเกิดปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับผม มันจะเกิดปัญหาอะไรลองดูครับผม พิมพ์คำว่า hello ครับ ส่งข้อมูลนะครับ ก็จะออกมาแป๊บหนึ่งลองดูใหม่นะครับ เราส่งข้อมูลดูมันจะออกมาแป๊บเดียวแล้วมันหายไปก็เพราะว่า เราต้องมีการ return ให้มันนะครับผมก็คือ return ตรงใน on submit นะครับผมแล้วก็ return ตรงนี้นะครับผม return show data ออกมาทีนี้เราลองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม ผมพิมพ์คำว่า hello นะครับ ลองส่งข้อมูลใหม่ดู ก็แสดงว่าออกมาแล้วนะครับผม ก็เหมือนกับ PHP เลย ที่ว่าเพราะว่า return เพราะว่า javascript มันมีการ ก็คือ javascript เป็นฝั่งของ Client script นะครับผมก็คือจะไม่มีการ reload page อีกครั้งหนึ่งแต่ PHP จะต้อง reload page คือส่งข้อมูลไปทุกครั้งก็จะต้อง reload หน้า นะครับผม เพื่อทำการ compile PHP เพื่อเป็นไฟล์ HTML นะครับผมทำให้ Server script ต้องมีการโหลดหน้า แล้วก็ JavaScript นี่ก็เป็น Client script ไม่ต้อง reload หน้าครับผมก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปแล้วก็ส่งข้อมูล ก็สังเกตดูตรงนี้ครับผมว่าถ้าเกิดผมส่งข้อมูลแล้ว ตัวแปรอันค่าที่ผมพิมพ์ xx นี่ก็ยังไม่หายไปอยู่ดีนะครับผมเพราะว่า JavaScript ไม่มีการ reload หน้าก็เลยทำให้มันไม่มีการ refresh หน้านะครับ มันจะดียังไง เรามา ทำกันตรวจสอบกันเลยนะครับผมว่ามันดีอย่างไรนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตนะครับผม ใช้ PHP ก่อนนะครับ ทีนี้ คอมเมนต์ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้น เปิดแท็กตัวนี้มานะครับ ขอคอมเมนต์ PHP ตัวนี้ก่อน เปิด PHP มานะครับ ทีนี้ผมลองดูใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์ x x x โอ้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเริ่มเอาคอมเมนต์ออกนะครับ ทีนี้ลองใหม่นะครับผม ทีนี้ผมลอง ส่งข้อมูลใหม่ดูนะครับ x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  นะครับผมส่งข้อมูลดูก็จะมีออกมาแล้วมันก็หายไปนะครับผมมันก็คือมัน reload หน้านะครับถ้าเป็น PHP ซึ่งทำไมถึงต้องใช้ JavaScript เพราะว่า Java PHP เขียนนิดเดียวก็ได้แล้ว แต่ทำไมถึงต้องใช้ JavaScript มันจะมีเคสนี่นะครับผมเคสแบบนี้เกิดขึ้นก็คือ ผมลองกำหนดแท็กที่แท็กหนึ่งตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดกรณี เราไม่ต้องการให้ reload หน้านะครับผมคือส่งข้อมูลเราไม่ต้องการให้ reload หน้า เพราะว่ามันจะเกิดกรณีอย่างนี้ถ้าเป็น PHP ผมกำหนดสไตล์เป็น height เป็น 600 px นะครับผมเป็น border solid 1 px ก็เป็นสีดำแล้วกัน ทีนี้ ก็จะได้มาแล้วนะครับผม ปรากฏว่าอันนี้อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ผมขอเป็น เพิ่มขึ้นอีกหน่อยเป็น 700 เลยนะครับ ต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ เรามาสังเกตดูว่ามันจะอยู่ สักไกลเลย ไอโค้ดอยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ข้างล่างสุดเลย คือเราถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่า hello world นะครับ hello เฉยๆนะครับ แล้วส่งข้อมูลดู สังเกตดูดีๆว่า มันเด้งขึ้นมาด้านบนครับ เพราะว่ามัน reload หน้า มันก็เลยเด้งขึ้นมาข้างบน เราก็ต้องเลื่อนมาดูอีกครั้งหนึ่งก็แสดงว่าโอเค scroll มันเลื่อนขึ้นไปด้านบนเลย เพราะว่าเป็น Server script คือ reload หน้าใหม่ มันก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มใหม่นะครับผม ก็แสดง hello ออกมา พิมพ์ x x เข้าไป ดูใหม่นะครับ พิมพ์ส่งข้อมูลปุ๊บ มันก็ scroll ขึ้นไปด้านบน เราก็ต้องเลื่อนลงมาเพื่อดูข้อมูลใช่ไหมครับผม ทีนี้เรามาดู JavaScript นะครับผม ผมก็ปิดซ่อนแท็กตัวนี้ไว้นะครับเหมือนเดิม แล้วเปิด JavaScript นะครับ แล้วก็ไอ on submit นี่ไป แล้วก็ไปใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมลองไปที่หน้าโค้ดอีกครั้งหนึ่งครับ ลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม สังเกตดูดีนะครับผม PHP จะเวลากดส่งข้อมูลปุ๊บก็จะขึ้นไปด้านบนใช่ไหมครับผม แต่ลองใช้ JavaScript ดูเป็นคำว่า hello เหมือนเดิมครับ แล้วส่งข้อมูลดูครับ มันไม่มีการเด้งขึ้นไปอะไรเนี่ยนะครับผม พิมพ์คำว่า x x x สมมติถ้าเกิดผมต้องการอยากให้ไอ้พิมพ์ไปแล้วก็หายไปด้วยหน่อย เพราะว่ามันยังค้างคาอย่างนี้ผมไปเปลี่ยนมาเล็กน้อย ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับผม ผมก็เอา copy มาเหมือนเดิมครับ เท่ากับค่าว่างนะครับผม ก็คือให้มันเป็นค่าว่างครับ ทีนี้เราลองดูใหม่ refresh นะครับ ทีนี้ลองพิมพ์คำว่า hello ใหม่ดูครับผม แล้วส่งข้อมูลดู มันไม่มีการ reload หน้า คือไม่มีการเด้งอะไรทั้งนั้น ซึ่งก็จะเป็นข้อดีของ JavaScript นะครับผม ก็คือมันทำให้เว็บไซต์ของเราดู smooth ขึ้นนะครับผม ก็คือเวลาใช้ Server script มากเกินไป มันก็จะทำการวิ่งยิ่งมีหน้าที่มันลงลึกๆเหนือหน้าขนาดความสูงก็คือมีหน้าข้อมูลเยอะๆลึกๆ ก็คือเราต้อง scroll ทีนี้ ถ้าเกิดมีการส่งข้อมูลผ่าน Server script ขึ้นมา มันก็จะเด้งขึ้นไปด้านบนทำให้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเราใช้ JavaScript มันก็จะไม่มีการเด้งนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ครับผมก็เป็นอธิบายถึงข้อแตกต่างแล้วก็ของข้อแตกต่างของ Server script อย่าง PHP แล้วก็ Client script อย่าง JavaScript นะครับผม ซึ่งเราก็จะสอนการรับข้อมูลของทั้งสองนี้ว่ารับอย่างไรนะครับผม ซึ่งเป็นการสอนข้อมูลแบบ basic เท่านั้นนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครต้องการอยากจะรู้เรื่องมากกว่านี้ อยากจะศึกษามากกว่านี้ก็ลองดูเว็บไซต์ที่เขาสอนอย่างเช่น W3 School หรือว่า php.net นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้ความรู้ basic หรือว่าความรู้มากกว่านี้เพิ่มเติมนิดหน่อยก็อาจจะส่งข้อความมาสอบถามผมหรือส่งข้อความมาให้ผมบอกว่าอยากจะได้ความรู้เรื่องนี้ก็ ส่งข้อความมาครับผมถ้าเกิดมีการส่งขอเข้ามาเยอะผมก็จะทำวิดีโอให้นะครับผม ซึ่งวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ